มาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดักปลาซิวกันนะครับ นี่ขวด มา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ ก็วิธีการเจาะนะครับ ให้เราเลือกเจาะด้านบน แบบนี้นะครับ นี่เลย นี่ให้เจาะเป็นกากบาทนะครับ นี่ครับผม เจาะเป็นกากบาทแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดเลยนะครับ กดทั้งสี่ด้านให้ออกมาเป็นแบบนี้ พอเราเจาะเสร็จนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะเจาะให้เป็นสาม สามรูแบบนี้นะครับ นี่ พอเจาะเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ จะมีรูสามรู ก็เดี๋ยวพอเจาะเสร็จครับ เราก็มาเจาะใส่ขวดใหญ่ ขวดใหญ่ให้เราเลือกเป็นกึ่งกลางแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเจาะไว้เสร็จแล้ว แต่อันนี้เดี๋ยวมามาใส่ขวดใหญ่ไปเลย ขวดใหญ่ก็เจาะเป็นกากบาทเหมือนกันนะครับ นี่ พอเจาะเสร็จเราก็เอาปากขวดลูกเล็กมาแย่ตรงที่เราเจาะเป็นกากบาทนะครับ นี่ นี่ครับผม เสร็จแล้วนะครับ และนี่ก็ เป็นอาหารที่ผมจะใส่นะครับ เป็นอาหารลูกไก่เล็กอย่างละเอียด ครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลย เดี๋ยวผมจะไปดักให้ดู ไปครับ ก็ทำเสร็จแล้วก็ดักให้ดูเลยนะครับ เอาแบบสถานที่จริงเลย ก็หมายอันนี้นะครับ หมายนี้เป็นร่องปาล์มนะครับร่องปาล์ม ก็เป็นน้ำเค็มนะครับ น้ำขึ้นขึ้นลงลง แต่วันนี้รู้สึกเหมือนว่าน้ำจะเสีย นี่ครับ วิธีการกรอกเหยื่อนะครับ ให้เราหา ขวดเล็กๆ แล้วก็มาตัดแบบนี้นะครับ เผื่อเวลาที่เราจะกรอกมันก็จะกรอกง่ายหน่อย กรอกเข้าทางรูนี้นะครับ ก็อาหารลูกไก่เล็กที่ใช้นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นอย่างละเอียดนะครับ แค่นี้พอ เวลาใส่น้ำนะครับ เราพยายามใส่ให้ท่วม ปากขวดสีแดงๆที่อยู่ด้านในนี่นะครับ ให้น้ำอยู่ประมาณแค่นี้ กดขวดเล็กลงไปก่อนนะครับ อาหารเราจะได้ไม่ฟุ้ง กดให้จมน้ำไปก่อนเลย นี่นะครับเวลาใส่น้ำนะครับต้องให้ขวดลอยแบบนี้ แล้วต้องให้ขวด จมเลยปากขวดเล็กที่อยู่ด้านล่างนี่นะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับดู โอ้โห ดำมืดเลยที่อยู่ด้านหลังนู่น มาครับมาเก็บดูกันนะครับ ก็ รอต่อไม่ไหวแล้วก็น้ำเค็มดันขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้ำเค็มกำลังดัน มาครับเดี๋ยวมาดูกันมาได้อะไร โอ้ย โอ้โห นี่ครับผม ไม่น้อยเลยนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควร ใช้ได้เลยก็ผมดักนะครับอันนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แป๊บเดียวไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ โอ้ย นี่ครับผม สุดยอดขวดนี้ โอ้โห นี่ครับ แจ๋วเลยนะครับใช้ได้อยู่ <laughs> โอ้โห นี่ครับ ใช้ได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับผม โอ้โห แจ๋วเลยครับ ครับไปทีดูกันครับว่าได้เท่าไหร่ จะพอมือไหม ขวดที่หนึ่งครับผมโอ้โห เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหกขวด จะพอกินหรือเปล่า พอมือไหม น่าจะได้นะครับ หลุดไปครึ่งกิโลอะไรประมาณนั้นนะครับ หกขวด โอ้โหนี่ นี่ครับผม หกขวด ดูครับ เลยครึ่งกิโลนะครับเกือบเกือบกิโล